สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ครับสำหรับใครที่เคยโรงเรียนคริสต์นะครับก็จะมีการไปร่วมร้องเพลงอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดกัน เราไปกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีครับโรงเรียนแรกเลยนะครับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสุริยวงศ์ร่วมอวยพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเนื่องในเทศกาลคริสต์มาส ที่หน้าห้องปฏิบัติการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี โดยมีนายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายชาคริต กรปัญญากุลเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนสุริยวงศ์ที่มาร่วมร้องเพลงอวยพรส่งความสุขพร้อมมอบของขวัญเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ นำโดยนางสาวลาวัลย์ ภูลสอนผู้จัดการโรงเรียนสุริยวงศ์นายชัชวาล ร่มโพธิ์ทองผู้อำนวยการโรงเรียนสุริยวงศ์ พร้อมคณะครูและนักเรียนอีก 40 คนมาร่วมกิจกรรมด้วยความตั้งใจเพื่อสร้างความสุขในช่วงเทศกาล
ในนามคณะผู้บริหาร และนักเรียนผู้ปกครอง
โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณแก่บุคคลสำคัญที่สนับสนุนและช่วยเหลือโรงเรียน
โรงเรียนสุริยวงศ์ วันนี้ได้นำพร อันประเสริฐ ในเทศกาลคริสต์มาสที่จะมา
พร้อมทั้งมอบคำอวยพรและขอพรเพื่อความสุขในวันปีใหม่
และปีใหม่ ด้วย ก็ขอพระเจ้าได้ทรงนำสันติสุขมาสู่ครอบครัวคุณวิวัฒน์ นิติกาญจนา และก็ขอพระเจ้าได้ทรงนำให้การ
ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีรู้สึกยินดีและซาบซึ้งในน้ำใจของคณะครูและนักเรียนที่มาร่วมร้องเพลงส่งความสุขในโอกาสสำคัญเช่นนี้พร้อมอวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษา
บริหารงาน ราชการบ้านเมือง
นำความรู้ที่ได้รับไปช่วยเหลือสังคมและพัฒนาประเทศชาติในอนาคต ซึ่งในโอกาสนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้มอบของขวัญให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อส่งความสุขในเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ 2568 อีกด้วย อีกหนึ่งโรงเรียนนะครับที่มาอวยพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้คือโรงเรียนดรุณาราชบุรีครับนำโดยบาทหลวงดร.สมเกียรติจูรอด รองอธิการโรงเรียนดรุณาราชบุรีพร้อมคณะครูและนักเรียนสร้างบรรยากาศแห่งความสุขและความปรารถนาดีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและวันปีใหม่ ซึ่งโรงเรียนดรุณาราชบุรีนี้นะครับนายกวิวัฒน์ได้เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ด้วยนะครับพร้อมฝากข้อคิดให้กับนักเรียนให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนใช้ความรู้ที่ได้รับเพื่อต่อยอดสร้างอนาคตที่ดีเพื่อครอบครัวบ้านเกิดและประเทศชาติ
ครอบครัว ตอนนี้ พี่รุ่นพี่คนนี้อายุ 67 ปี นะครับตั้งแต่
พร้อมทั้งอวยพร
เข้าเรียนครั้งแรกเนี่ย
ให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่
ก็ไปที่โรงเรียน สมัยนั้น ก็
และสุดท้ายครับนายกได้มอบของขวัญให้แก่นักเรียน
จากนารีโต๊ะจะต้องอย่างนี้ลูก ด้วย
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ 2568
อยู่เรียน ห้องเดียวกับท่านรัฐมนตรีนภินทร